มึงเห็นอะไรนะฮะเรื่องว่ามึงเห็นอะไรดีกว่าชื่อเรื่องนี้น่าจะตรงกว่า
ได้ได้เลย ครับ
เรื่องมึงเห็นอะไรเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเปรมนุวัฒน์เลยครับ
เรื่องนี้นะครับก็เกิดขึ้นตอนที่ผมไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีอะครับแล้วก็ต้องไปค้างคืนนะครับเวลานอนต่างที่อะไรเงี้ยในหัวผมมันจะชอบแบบคิดเรื่องที่มันแบบน่ากลัวโดยอัตโนมัติผมมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับประมาณกลางดึกอะผมรู้สึกว่าเหมือนผมลืมตาขึ้นมา
ตอนนั้นคืออยู่กับใครครับอยู่คนเดียวปะ
อยู่กับแตงครับ
อยู่กับแต๊งใช่ไหมคือเป็นห้องพักส่วนตัวหรือว่าเป็นโรงแรมหรือว่าเป็นนอนที่ไหนในรถหรือว่าอะไรยังไงครับ
ใช่ นอนเป็นห้องพักอะครับมันเป็นแบบว่าเป็นรีสอร์ทติดแม่น้ำ
โอ้โหแล้วใครนึกถึง
แม่น้ำนั่นอะของกาญจนบุรี
ใครนึกถึงเวลาใครไปรีสอร์ทติดแม่น้ำนะผมอะตอนกลางคืนอะ
แม่น้ำ
แค่แม่น้ำไหลแล้วได้ยินเสียงแม่น้ำก็ยังขนลุกเลยเอาจริงถ้าใครเคยไปต้องนึกภาพออกใช่ไหมกาญจนบุรี
อืม จริง
เวลาเข้ามาก็เป็นถนนตรงแล้วก็มีบ้านแยกเป็นหลัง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 แล้วก็ต่างคนก็ต่างไปคือมันมีเตียงอยู่แล้วก็ซ้ายเวลาเรานอนอะแล้วเรามองไปซ้ายมือเราจะเป็นห้องน้ำครับแล้วก็ตรงปลายเตียงเราจะเป็นตู้เสื้อผ้าคือตอนนั้นนอนแล้วก็ตื่นในภาพที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นกระจกแล้วผมก็เห็นแบบเหมือนเป็นคนอะแต่ว่าผมจำรายละเอียดของคนไม่ได้คือแต่ว่า สิ่งที่จำได้คือเรารู้สึกว่าเนี่ยคือคน ยังไงอะคือตอนเวลาเด็กๆอะเราเวลาเราเจออะไรน่ากลัวใช่ไหมพี่เราก็จะมีความรู้สึกแบบนึงคืออาจจะหลบอาจจะอะไรเงี้ยช่วงที่เราโตแล้วเวลาผมเจออะไรแบบเนี้ยผมจะอยากรู้จะได้ไม่ต้องแบบกลัวนานอะไรเงี้ยเราจะได้เช็คว่าเอ้ยสรุปแบบว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอยากจะรู้ว่า เฮ้ยมันแบบมันคืออะไรอะไรเงี้ยครับคราวนี้แบบเหมือนผมก็รู้สึกว่าเหมือนมีเสียงอะเหมือนมีเสียงลอยเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เห็นเขาแบบพูดใส่เลยอะประมาณว่ามึงเห็นอะไรอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเสียงมันอาจจะแบบ มึงเห็นอะไรอะไรประมาณเนี้ยถามผม
เสียงผู้หญิงผู้ชายครับขอโทษที
ตอนนั้นผมจำไม่ได้เลยพี่ คือจำได้ว่ามีเสียงที่แบบ
อืม
ถามเราอ่ะ
แต่คือเสียงอะ
ผมจำได้
อยู่ข้างหูแต่ภาพอะอยู่ปลายเตียง
ใช่คือเสียงมันเข้ามาเสียงมันเข้ามาในหัวครับ คืออาจจะเป็นแบบอาการแบบละเมอหรือเอ้ยหรือว่าฝันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเสียงมันเข้ามาถามว่า มึงเห็นอะไรผมก็เลยแบบประตูไงอะไรเงี้ยคือแบบตอนนั้นอะอะไรที่อยู่ในเฟรมที่ผมมองเห็นผมจะพูดหมดเลยผมแบบผมเพราะผมไม่อยากจะพูดไงประตูแล้วก็มีเสียงต่อไม่ใช่ อะไรเงี้ยผมก็แบบไอ้เหี้ย
เฮีย
คือมึงตอบเขาไปว่ามึงเห็นประตูไง
ใช่ก็แบบว่า
แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่
ก็คือเหมือนประมาณว่าเขารู้อะ ว่าเปรมเห็นเขาละ
อะไรประมาณนั้นอ่ะ
เออ
ผมก็เลยแบบอะไรที่อยู่ในเฟรมภาพ
อันนี้คือตอบจริงๆเลยหรือว่าตอบในใจวะเปรม
ผมคิดว่าผมตอบในใจผมคือ
อืม
มันมีความแบบ เป็นฝันหน่อยอะพี่ผมรู้สึกนะ
อืม
แต่ผมก็ตอบไปผมก็พูดไปแบบเห็นประตูไง
อืม
แบบฝั่งนั้นก็มีเสียงแบบเขาก็โต้ตอบกับผมอะเขาบอกไม่ใช่ผมว่า ไปเรื่อยเลยอะ ตู้เสื้อผ้าแล้วบอกไม่ใช่แบบอ่างล้างมืออะไรเงี้ยคือมันเป็นห้องน้ำที่แบบประตูมันก็เปิดอยู่ผมมองเข้าไปแบบแปรงสีฟันอะไรผมพูดแบบพูดไปแบบเยอะมากอะจนแบบแม่ง
อืม
อืม
ไม่มีอะไรให้พูดแล้วพี่ แบบผมก็ไม่ไหวละแบบ ทำไมไม่จบเรื่องนี้ไม่จบสักที ผมก็เลยบอกว่าเออแบบเห็นผียังไงอะไรเงี้ยคราวเนี้ยแบบเหมือนมีเสียงมาพูดได้เออใช่บอกวันนี้เจอผีอะไรเงี้ย
บอกเลยเหรอว่า
ครับ
เชี่ย
กูเป็นผีงี้เลยเหรอ
เชี่ย
ผมแม่ง
ขนลุกเลยอะ
หลอน
ขนลุกเลยอะ
แล้วยังไงตอน
คือมึงตอบผิดอะ
มาพูดต่อหน้ามึงเลยเหรอ
มึงตอบไม่ถูกอะ
คือผมรู้สึกว่าคราวนี้มันเป็นเสียงที่แบบว่าเข้ามาใกล้ขึ้นคือตอนสุดท้ายแล้วก็จบนั่นคือจบเรื่องแล้วแบบแล้วผมก็คงแบบมันก็คงจบเรื่องนี้ไปอะผมก็คงตื่น ในตอนเช้าแล้วผมก็แบบเหี้ยเมื่อคืนแม่ง
ก็คือก็เปรมก็ตอบเขาแล้วเปรมก็นอนต่อไปแล้วก็เช้าก็ตื่นมาปกติอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
ใช่
มึงก็ยังไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาเนาะเขาถามว่ามึงเห็นอะไร
เออเนาะ
เออผมก็แบบ
ผมไม่รู้ครับตอบอย่างนี้
ไปเล่นเขาซะแล้ว
แต่ว่าน่ากลัวมากครับเรื่องของเปรม
เป็นที่กูไม่ตอบแล้ว